1 นาทีกับกปถ.
การซื้อขายรถยนต์มือสองมีไม่น้อยที่มักใช้วิธีการโอนลอย เช่น เจ้าของรถได้ขายรถแล้ว และลงนามในเอกสารการโอนรถ ใบมอบอำนาจให้แก่ผู้ซื้อ โดยไม่ได้ดำเนินการทางทะเบียนที่สำนักงานขนส่งด้วยตนเอง หรือในเอกสารการโอนรถมีเพียงชื่อผู้ขาย หรือชื่อเจ้าของรถ และยังไม่มีการกรอกชื่อผู้ซื้อหรือผู้รับโอน ทำให้เกิดปัญหาในภายหลัง เช่น ผู้ซื้อไม่ดำเนินการชำระภาษีรถประจำปี รถเกิดอุบัติเหตุ รถถูกนำไปใช้ก่ออาชญากรรม เมื่อตรวจสอบกับระบบทะเบียน จะยังคงปรากฏชื่อเจ้าของรถรายเดิม ดังนั้น ผู้ที่ต้องการซื้อขายรถมือสอง ควรดำเนินการโอนทางทะเบียนด้วยตนเอง พร้อมนำรถเข้าตรวจสภาพ ณ สำนักงานขนส่งที่รถนั้นจดทะเบียน เพื่อให้มั่นใจว่าได้มีการแจ้งเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองรถในระบบฐานข้อมูลทางทะเบียนรถ กับกรมการขนส่งทางบกเรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานำมาซึ่งความเดือดร้อนในภายหลัง
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม